อ่าโอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ <coughs> ช่วงนี้ผมไข้แตกกันแหละ
準備はできましたか？では、
เดี๋ยว เล่นตัวละครมีว่าอเดล่านะ
頑張って生き残ってください。
私の勝利はもう決まっている結果よ。
อืม <coughs> รูทที่เล่นก็ รูทเนี่ยครับ ลงเขาเรียกว่า อ่า รูท <coughs> โรงพยาบาลกับโรงเรียนครับ <coughs> โอเค อยากได้ประกาศหนึ่งอะ ไม่ก็แอลกอฮอล์ก็ได้ ผมจะได้สบาย ไม่ก็แล้วก็แขน <coughs> ทำไมถึงเอารูทนี้มาคำตอบง่ายๆอ่ะ อ่า สี่บวกแล้วไวจัง โอเค โอเค ขอบคุณ แล้วก็สารกลาง ค้อนก็เก็บมาหาทำทีวี <coughs> กระดาษสองแผ่น นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค อันนี้คือกัดจะแบบ อ่า ความคิดผมนะ คือเล่นรูทที่เก็บของให้ฟูล ก็คือเก็บของทุกช่องอะ ให้คุ้มสุด <coughs> ส่วนเครื่องประดับก็เป็นไอ้กล้องสโคปก็ได้ฮะ แล้วแต่คนชอบ <coughs> โอ้ยเหี้ย ติดคอ เหมือนครับชุดผิดนะเนี่ย ใช่ด้วย ไม่ได้ครับชุดทักซิโด อ้ายฮะ ทีวีมีอันเดียวนะที่เนี่ย อืม เสียเวลา ไม่ ไม่ดี
さん。
ที่จริงก็ขาดแขนนั่นแหละ อืม เดี๋ยวที่ผมบอก แต่ถ้าเล่นรูนั้นอ่ะ แขนมันจะได้ที่โรง อ่า โรงพยาบาลเอาแขนอันนั้นใช้ครับ แขนบวกยี่สิบดาเมจก็พอ
最初の禁止区域が選定されました。
さが
ฮะ เอางั้นเลย นี่ครับ ได้ได้หัวละ ที่จริงต้องการอันนี้นะ สองอัน
さ
เสร็จแล้วครับ อืม ไม่ทัน
にかいめの禁止区域が選定されました。
เดี๋ยวเล่นแขนนั้นก็ได้ ถ้าเจอสัตว์ถือว่าดีนะ แล้วผมก็กด skill เลย แนะนำว่าให้ประมาณเกือบครึ่งนึงก็ได้ครับ เพราะคุณจะได้ปั๊ม stack อันนี้ได้ ถ้าหากอ่ากด skill เลือดที่ฝ่ายตรงข้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือมันจะรี cooldown ฟรี ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี อืม ชอบนะครับ ผมสำหรับผมคิดว่าผมชอบนะ ประมาณสัตว์กด skill แนะนำก็ประมาณสัก สองสาม ครั้งอะไร ถ้า lucky หน่อยก็สามครั้ง ไม่ lucky ก็สอง ถ้าคุณไม่ได้เครื่องประดับคุณก็เสกเลยดีกว่าเนาะ เวฟสามคุณก็เสกไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคครับ ธงนี้มีสองอันนะ เกมเนี่ยเหมือนปรับใหม่หมดเลย เออ มันก็เลยอาจจะแปลกแปลกมากเลยแหละ ถ้า ถ้าหากจะให้พูดตามตรงนะ
さんかいめの禁止区域が選定されました。
クイーニングって聞いたことある？
現在の生存率はごじゅっパーセントです。
โอเคครับ ได้ละ เหลือค้อน เราไปแย่งดีกว่า
さ
痛い。
げ
ปั๊มสแต็กครับ ได้ครับ เรียบร้อย หาเหล็ก โอเคครับ แล้วก็หาเสื้อ
さ
ถ้าเป็นตัวละครตัวเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ทำเสื้อการ์เด้นสูทดีกว่า เพราะเดี๋ยวเนี่ยการ์เด้นสูทมันคราฟง่ายเหลือเกิน อืม ก็แค่ใช้แค่เหล็ก แล้วก็เสื้อ ไม่ต้องคราฟ ไม่ต้องคราฟเสื้อหลอด ถือว่าดี นั่นแหละครับ <coughs> อืม เจอแล้วครับ นี่การเล่นสูตรที่ที่เรารัก
よんかいめの禁止区域が選定されました。
クイーニング
ไม่ตาย
下がらない。げ
最終生存者さんにんです。
クイーンさん。クイーンゲームを続けようか。
เหลือที่เดียว
ごかいめの禁止区域が選定されました。
下がらん。
ファーストキー。最終生存者ふたりです。
さ
มือแตกไปนะ ประเด็น โอเค ชนะครับ จบ
ダブルキール。
รูทก็ประมาณเนี้ยแหละ อืม ไม่มีอะไรเสียหาย เล่นรูทแนะนำทำหัวฮีโร่ดีสุดแล้ว โอ้ย <coughs> เดี๋ยวผมลงลงคลิปน่าจะตอนเย็นๆแล้วครับ โอ้ย ไม่ไหวละ ส่วนไอ อี อาร์ internal return อ่ะ เดี๋ยวผมลอง test ดู ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก ถ้าไหวก็เดี๋ยวทำคลิปให้ อืม เห็นคน request เยอะเหลือเกิน เออ แต่ผมไม่ค่อยตอบเฟซนะ <laughs> เออ ผมอ่านอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยตอบเฟซแหละ ผมไม่ทักเลยดีกว่า เพราะว่านั่นแหละ อืม ยังไงดีอ่ะ มันเฟซส่วนตัวแหละเนาะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เนาะ เออ โอเค เข้าใจแล้วครับว่าอยากหาข้อมูล แต่ก็ถ้าอยากหาข้อมูลแนะนำให้ทักมาทางนี้ก็ได้ อ่า YouTube ก็ได้ครับ ไม่ก็ทางกลุ่มก็ได้ Discord Black Survival ก็ได้ อืม เห็นมันมีคนอยู่เป็นประจำครับ สามารถไปถามในกลุ่มเขาก็ได้แหละ ก็ดีเหมือนกันเนาะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ผมขอพักกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว